นะครัวเก่ง
ผักอีเลิศ
เป็นอยู่หาแต่มันสิออกมาไม่ได้
<chuckles> เป็น
นู่นเครื่องครบอยู่นะ เครื่องครบอยู่ เครื่องครบอยู่
แกงคั่วธรรมดานะคืออยู่นะ
เออพ่อกินแล้วบอกอันนี้นะ
แต่มาเสื้อผักที่ขมนี่นะ
มักสมนี่นะมันสมอยู่บ่
เออผักที่ขมนี่นะ
มันแซ่บบ่
เครื่องครบอยู่เนี่ย
อืมบักส้มแซ่บ ป้าก็กินไปหน่วยเดียว
อร่อยไม่รู้ใส่ ใส่ทั้งไอ้อะไรนะ ใส่ทั้งชูรสใส่ทั้งรสดี
โอ้ ฝีมือฝีมือ
ไม่อร่อยไม่รู้ใส่
ค่อยก็ตำเป็นต่อยำบักฮุง
ง่ายกระเด็น
มัน
นี่แล้ว
กระดอน
จะออกมาแบบไหน แกงคั่วไข่ใส่อ่า ที่ขม
แล้วก็กินยามา
ไม่รู้ว่าจะออกมาแบบไหนดิ
หอมข้าวจ้ะสุด
แล้วเราตั้งไว้คือไม่ต้องคนเหรอวะนะ
ๆคนเหรอวะคนเหรอวะอิสระ
คนก่อน
คนแล้วค่ะ
คนก่อนคนจนแตกใช่ไหม
อย่าพึ่งอย่าพึ่งให้มันขึ้นอันนั้นนะก่อน
มันแม่นแมว
แม่นแมวแม่นแมว
ให้มันขึ้นฟูๆให้ก่อนยังคน
เนี่ยเฮ้ยจะเฝ้าเพชรนะเฮ้ยเฮานะ
กลัวมันติดหม้อนี่แหละ
บ่ให้มันฟูซะก่อนยังเป็นพูดคือเขาขัวไข่ เดี๋ยวให้มันฟูสักหน่อย
มันจะออกมาจากไหนด้วย
ให้ เป็นตะนัวบ่ล่ะ
ทำ ทำบอกเป็น
จังแล้วไหนนัวไหนนัวนัวนัว
นัวแล้วนัวนะค่อยซิมแหละ
บ่
ล่ะ
นัวนะนัว
เดี๋ยวให้มันฟูฟู
ใส่
ฟูฟูเหรอ
ฉัน
ใส่น้ำอีกไหม
นกเข้า
บ่นี่แหละจังซี่
แต่ก็มานั่งดูเต็มกินเอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
คนก็ไม่เคย
เนี่ยเนี่ยมันก็สิขึ้น
เนี่ย โทษเอาเซ
ถ้ามันอันนั้นใส่ใส่
พี่ฟิล์มสวัสดีครับ นะ
ไปไม่มั่นใจ
วันนี้ผมมารอบนี้ผมก็มีผมก็มีประโยชน์นะผมมี
เคยอยู่แกงไข่แต่ใส่น้ำหน่อยนะอันนี้ก็ใส่อยู่นิดนึง
พี่ๆช่วย กันที่จะ เอ่อ
ใส่ไข่ใส่น้ำอีกก่อนได้ไหม
ใส่อีกบ่
จาก
ใส่อีกบ่คะ
แต่น้ำข้าวได้มันสิใหม่หมอ
ที่จะนำเงินไปสร้าง
มา
เลยเฮ้ย
ห้องน้ำสักสองหมื่นเด้
ใส่หน่อยๆเขาบริกาใส่ได้
เออ เห็นไหม
เนาะ ทำนะทำเป็นอยู่เนาะแต่ว่ามัน
ทำนั่นละ
กลัวมันไม่ถูกสูตร
ทำนั่นละเดี๋ยวพักมันพักมันยุบมากะ
แล้วบ่เคยกิน บ่เคยกินดิ
บ่
พักมันยุบมันก็นั่นแหละ
นี่ก็บ่เคยบ่
อืม
เอาละ
นะมันก็จะออกมาเอง
เหลือต้มไก่
ไม่เคยกินเลย
เรามีก็มีต้มไก่ด้วยนะ
มันก็มีบ่เคยคนเอ็ดนะเออ
เริ่มหอมแล้ว
ก็มีต้ม
เริ่ม
เริ่ม
ไก่ด้วย
หอมผักขม
หัวผักขมเนาะ
เอ้ามันชั่วโมงสิบสองนาทีละเดี๋ยว
หอม
เดี๋ยวค่อยลงผักแล้วก็ค่อยขึ้น
เราเรา เราให้มันไข่มันฟูก่อนมันได้ยังไง
มันจะไหม้สุด
มันเละ
ให้ลงผักแล้วค่อยขึ้น
เบา
แป๊บนึง
แล้วถ้ากินนะถ้าไปเอาเก่งเยอะแยะ
อืม
เอาของมาตัว
คั้วไข่ใส่ผักขม
อืม
ถ้าเฮ็ดบ่เป็น
เคยไปเกิดคือกัน
แต่เกิดแล้วเพิ่งเห็นนี่นะ
เอาแม่คุณ คนคน
คนคน
มันจะเบื่อโคตรไปเลยเลยบอก โอ้โคตรไปเลยเลย
มันสิตูดมันอ่ะตูดมันสิใหม่
โคตรใส่คนตลอดเลยยังไม่มีจุดไปเลยเนาะ
ตูดมันสิใหม่
พักจะแป๊บบ่
โอ้แล้วยังมันไม่คน
แม่นนั่นแหล้ว คันเราบ่คนเนาะ มันก็กาบแหล้วเนาะ
เออ
ที่จริงอ่ะครัวใส่กระทะ มันจังเสีย
ถ้าเขาคนมันหลายมันก็ละแต่เนาะมันก็ละมีเป็นปีนะเฮ้ย
อืม มันก็เพราะมันดูเอสมอย
เออ
มันบ่คือ อั่น ทอดไข่ใส่ชะอมเดะติ <chuckles> เราบ่ได้ใส่น้ำมันเนาะ
ได้
ได้
นั่นน่ะจุดเลยเฮ้ย
ตกลงเพิ่นสิอัน
คันปะแล้วจุดเลย
เพิ่นสิพัดอันน้ำปลาอยู่บ่
อืมป้าเนี่ยจะไม่มันมีจุดมันเลย
เพิ่นสิกินแล้วได
ฮะ
เพิ่นกินแล้วไดน่ะ
ไอ้บ่แม่นน้ำปลาไอ้ใส่น้ำปลาอหย่างผัดน้ำมันหอยเนี่ย
กระทะยังหันล้างน้ำมันหอย
บ่เคอะ เจ้าสิเฮ็ดบ่ ข้อยสิไปล้างให้
น้ำนั่นแล้วคนเคยที่เป็นน้ำมันหอยน้ำมันเห็น
บ่แม่นผัดอัน
ล้างโอ้
ผัดไอ้
เออพังมันเปลี่ยนแล้วพัดว่าไข่แล้วมันยังไม่ทันนั้น
ผัดกะหล่ำ
กะหล่ำไหม
ต้มยำกุ้ง
ปลามันจุดจังไงเลยหมอ
เห็นแล้วเป็นตาแซ่บ <chuckles>
เอาเราเด็กหน่อยเพิ่นสิกินหยัง
พอเห็นเขาคนตลอดมันก็เลยไม่จุด
อืมผักก็
ฮะ
ผักซะมันสุกแล้วเนาะ
บ่าวพากันกินหยัง
เออพัก
นี่เฮ้ยเริ่มตุดแล้วนะ
เออนั่นแหละปะจังน้อยแล้วก็คนจังน้อยแล้วคนนะ
เดี๋ยวมันก็เป็นเป้ง ๆ แล้วเนาะ
เฮ้ยนี่
หาติงนัวได้ไหม
ตัก ไปตักเอา
เขา
คนแล้วบ่
โอ้ยเนาะ
นั่นแหละแกงแกง
<laughs>
โอ้ยเนาะ
โอ๊ยเนาะ
ใส่ต้มตรง
ให้ไฟ
อยากกินแนวบ่เคย
นี้เลย ต้มที่บุญ
เออเริ่มแล้วเริ่มจุดแล้ว
ต้มที่บุญ แกงไม่ไหม้
แต่พริกมันไม่ได้ใส่นะเพราะว่าคนไม่ได้ให้ใส่พริก
อืมเธอนี่เธอซื้อ เดี๋ยวเธอเริ่มตุดแล้วนี่
โอ้เนาะทางเหนือนี่ทางเหนือนี่กินแบบนี้เนาะ
อืม กินบ่คือเราติ
เราทางภาคอีสานเราก็เลย
กินไปแนวทูทูทีบเนาะ
<laughs>
กินไปทั่วที่เบิร์ด
โอ้
เราก็กินไปทั่วที่
กินไปทั่วที่ทั่วแดน
อืม
โอ้ยเห่ายังได้ลูกเอ้ย
แต่เขาก็ไม่ทั่วที่เพราะว่าเขาเคยไง
อืมเดี๋ยวเราก็จะได้ชิมมื้อนี้แหละเนาะ
สำหรับเราก็เลย สำหรับเราก็เลยคิดว่าเป็นของแปลก
อืม
ของแปลกแล้วนี่นะ
อืม
นึกว่าคั่วแบบไหน
ของแปลก
เอาแม่
แต่ก่อน